สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดี เรื่องของ ความคืบหน้าสามขอ รอเข้าครม.ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ทาง เลขากลุ่มแรงงานเพื่อสังคม นะครับ ทนายกฤษดา ได้แจ้งข้อความ มาผ่านไลน์กลุ่มถามตอบ สิทธิประกันสังคม กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ซึ่งทนายกฤษนะครับ จะแจ้งความคืบหน้าเรื่องของสามขอเป็นระยะเป็นระยะ แล้วก็เมื่อวานนี้ ก็ได้มีแจ้ง นะครับผ่านไลน์กลุ่ม ข้อความ สามขอ ตอนนี้ เรื่องอยู่ที่สำนักเลขา รอ ลำดับ คิวเข้าครม.หากเป็นข้อความแบบนี้ หมายความว่าอย่างไร หมายถึง อะไร ชัดเจนครับ หากมีสัญญาณแบบนี้ ซึ่งกฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคม ฉบับที่ห้า ต้องพูด ถึงว่าเป็นฉบับที่ห้า แล้วก็มี เรื่องของสามขอ ขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงิน และที่สำคัญ ขอเลือกเงินก้อนเป็นบำเหน็จได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่า จะ ส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดขึ้นไปก็ตาม และสำคัญกว่านั้น สามารถเลือกรับเงินก้อนหกสิบเดือนได้ล่วงหน้าอีก หรือสำนักงานประกันสังคมเปิดประตูเปิดช่องให้ผู้ประกันตน เลือกเงินชราภาพของตนเองได้นั่นเอง ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ ยังมีเรื่องของประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง ที่ผู้ที่รับบำนาญปัจจุบันสามารถส่งเงินสมทบเอง นะครับ แล้วได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาลโรงพยาบาลเดิม ยังมีการขยายอายุการรับเงินกรณี ว่างงาน จาก ห้าสิบห้า ขยายไปเป็น หกสิบ ปี ซึ่ง แน่นอนครับ วันอังคาร จะมีการประชุมครม.เหลือเพียงสองอังคารก็คืออังคารที่ยี่สิบและอังคารที่ยี่สิบเจ็ด กฎหมายทุกฉบับที่จะเข้าประชุมครม.มันจะต้องมีการนะครับนำเสนอร่างกฎหมายนั้นๆของกระทรวงทบวงกรมนั้นๆไปยังสำนักเลขา แล้วก็สำนักเลขา ก็จะลำดับคิวเข้าพิจารณา สู่คณะครม.คณะรัฐมนตรีนั่นเอง นั่นก็หมายความว่า ร่างพระราชบัญญัติที่มีกฎหมายสามขอ ตอนนี้ อยู่ที่สำนักเลขา แล้วสำนักเลขา กำลังจัดคิว จัดวาระที่จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ต้องรอนะครับว่า อาจจะเป็นอังคารที่ยี่สิบหรืออังคารที่ยี่สิบเจ็ด ต้องรอดูว่า กฎหมายนี้ จะได้คิววันไหน ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้า นะครับล่าสุด ก็แบบนี้แหละครับ หากมีความคืบหน้าแอดมินก็จะ รีบมาอัปโหลดคลิปมาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง นะฮะถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นความคืบหน้าที่ดีก็ว่าได้ นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับส่งต่อให้กับใครหลายๆคนที่รอเรื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ